นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงปรับปรุงกิจการทหารให้ทันสมัยอย่างสากลเพื่อป้องกันภัยคุกคามจากประเทศมหาอำนาจตะวันตก ตลอดจนการส่งพระราชโอรสและนักเรียนนายร้อยไปศึกษาต่ออย่างทวีปยุโรป นอกจากนี้ยังเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่หนึ่งเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ และการเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่สองเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ส่งผลดีอย่างยิ่งในด้านการเจริญพระราชมัยตรีกับประเทศมหาอำนาจและการปรับปรุงประเทศในด้านต่างๆรวมทั้งด้านการทหารส่งผลให้กองทัพบกมีรูปแบบการบริหารจัดการที่ชัดเจนและเจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็วสามารถจัดตั้งกองพลจำนวน สิบ กองพลครอบคลุมพื้นที่ทางยุทธศาสตร์ของประเทศในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ จนกระทั่งสามารถจัดกำลังเป็นกองทัพได้ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นห้วงเวลาที่เกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งขึ้นในทวีปยุโรป พระองค์โปรดเกล้าให้กองทัพบกเป็นหลักในการนำกองทหารอาสาประกอบด้วยกองทหารบกรถยนต์ กองบินทหารบกและหมวดพยาบาล เข้าร่วมกับฝ่ายสัมพันธมิตรในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ระหว่างนั้น กองทหารบกรถยนต์ได้ปฏิบัติภารกิจด้วยความกล้าหาญ ส่งผลให้รัฐบาลฝรั่งเศสได้มอบเหรียญกล้าหาญครัวเดอแกประดับธงชัยเฉลิมพลของกองทัพบกรถยนต์เพื่อเป็นเกียรติยศณประเทศเยอรมนี หลังจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งยุติลงกองทหารบกรถยนต์ได้รับเกียรติให้ร่วมเดินสวนสนามฉลองชัยชนะร่วมกับกองทัพฝ่ายพันธมิตรที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษและกรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง นับเป็นการเชิดชูเกียรติยศกองทัพบกไทยในระดับเวทีโลกเป็นครั้งแรกและนับเป็นความภาคภูมิใจของชาวไทยทุกคน